ละครสั้น เอฟ ซี เรื่อง หิมะตกกลางหุบเขา ตอนเดียวจบจะเป็นไงไปชมกันเลยค่ะ ลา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  Let it go Let it go ได้ความฮักก็ตกกระจาย Let it go Let it go ด้วยความฮักและตกกระจาย เฮ้ย ร้องเพลงจนเหนื่อยและ ไม่มีอะไรทำหนาวก็หนาว เดินเล่นแถวนี้ดีกว่า ว้าว ดูทะเลตรงนั้นสิ สวยมากๆเลยเนอะ แต่ภูเขานี่ก็สูงเหมือนกันนะเนี่ย นี่มันเป็นภูเขา มอนชอตนี่ ที่นักท่องเที่ยวเคยผ่านมาน่ะ ฉันเพิ่งเคยมาเลยนะเนี่ย บ้านหาย อ๋อ นั่นไง ดูสิ มีอ่างออนเซ็นด้วย เดี๋ยวเราจะไปที่นั่นกัน ไปดูกันดีกว่านะ โอ๊ย ตกเขา ตกเขา stop stop เฮ้ย เดินจนเมื่อยขาและ ไปไปดูอ่างออนเซ็นดีกว่าเนอะ ไปรีบรีบ <coughs> โอ้ย หิมะเกือบเข้าปาก ว้าว มีชุดอาบน้ำให้อาบด้วยนะ โอ๊ย ตกอีกแล้ว ทำยังไงดีเนี่ย บินได้บินได้ ใช้แจ็คแพทไปดีกว่า ว้าว ลงลงลง ลง ลงลงลง โอ้ โอ้โห เมื่อกี้เหยียบน้ำเต็มไปหมดเลย โอ้ย เฮ้ย เย็นชุ่มฉ่ำ สบายใจเฉิบ โอ้ยหิวข้าวแล้ว เข้าไปในบ้านก่อนละกัน ตอนนี้มันกี่โมงแล้วเนี่ย เก้าโมงครึ่ง โห บินไปดีกว่าจะได้ไม่เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วโอ้ย เกือบตกบันได เฮ้ย เกือบตกบันไดเฉยเลย มาเดี๋ยวหนูทำให้ เดี๋ยวฉันทำเอง กาแฟสดๆร้อนๆจากเนสเล่บูส จากเนสเล่บูสออฟที่นั่น โอ้ สดชื่น ฮ่าฮ่าฮ่า อิ่มอร่อย ตื่นตื่นตื่นหน่อยละกัน ปุกปุกปุก อืม อร่อย พอและอิ่ม ขึ้นบันไดนี้ไปดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนชุดกัน หนาวหนาวหนาว โอ้ยตกบันได ไปหมดแล้ว ช่วยด้วย เฮ้ย นอน